รู้แล้ว ชายปริศนาที่เศรษฐาทวีสินก้มกราบกลางพิธีโปรดเกล้านายกคือใคร เมื่อวันที่ 23 สิงหาคมเวลา 18 นาฬิกานายเศรษฐาทวีสิน รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของไทย ด้วยประกาศราชกิจจานุเบกษา 23 สิงหาคม ประกาศแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรารามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ประกาศว่า ที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภา ลงมติเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม เห็นชอบในการแต่งตั้งนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี ขณะที่มีการถ่ายทอดพิธีรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งนายเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย มีบางช่วงของการถ่ายทอด นายเศรษฐาก้มกราบชายปริศนาที่นั่งรถวีลแชร์ภายในงาน ซึ่งทำเอาหลายคนสงสัยว่าชายผู้นี้คือใคร ภายหลังสืบทราบว่าชายคนนี้ก็คือพลตำรวจโทผ่อน ปลัดรักษา อดีตนายตำรวจอายุ 100 ปี เป็นบิดาของแพทย์หญิงภักดิ์วิไลทวีสินภรรยาของนายเศรษฐา ซึ่งก็คือพ่อตานายเศรษฐานั่นเอง